ถ่ายรูปหน้าปกนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกับอิงแล้วนะคะ ที่สะใภ้หนานจิงนะคะ อิงจะมาเล่าให้ฟังนะคะ จากคราวที่แล้วนะคะ ที่อิงเล่าเอ่อการกักตัวที่นี่นะคะ แล้วก็ เอ่อ การทำเอกสารนะคะ จากที่ไทยมาที่จีนนะคะ จากที่ค้างไว้คราวที่แล้วนะคะ ก็คืออิงทำ อิงย้ายจากเซี่ยงไฮ้นะคะ สามวันนะคะ อิงย้ายมาที่หนานจิง ตอนเช้าเลยนะคะ ประมาณแปดโมงเช้านะคะ แล้วก็ไปอยู่ที่ เหมือนเป็นศูนย์ เป็นห้องโถงอะไรสักอย่างนะคะ ให้เราหยุดพักสักแป๊บหนึ่งเพื่อเปลี่ยนรถนะคะ ก็จะ เอ่อประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็แล้วก็จากที่คุณชันนะคะ เขาก็จะมีแบบให้เรา เอ่อกรอกข้อมูลต่างๆนะคะ ที่เราจะติดต่อกับเอ่อคนเอ่อที่จีนนะคะ แบบข้อมูลบุคคลติดต่อที่จีนอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เราก็กรอกกรอกกรอกไปนะคะ จะมี คิว อาร์ code ให้เราสแกนนะคะ ประมาณสามชั่วโมงครึ่งนะคะ อิงก็มาถึงโรงแรมที่หนานจิงนะคะ ซึ่ง สภาพดีมากนะคะ ก็คือ คือมันไม่ได้ดีมากหรอก แต่ว่ามันดีกว่าเซี่ยงไฮ้ ที่พักจะเป็นที่รัฐบาลเลือกให้เลือกให้นะคะ ก็คือ แล้วก็เราก็จะเป็นคนจ่ายตังค์เอง เพราะฉะนั้นที่พักที่คุณได้มันก็คือแล้วแต่ดวงอะ คือบางคนก็ได้ที่พักที่ดี บางคนก็ได้ที่พักที่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าอาจจะโชคร้ายที่ว่าที่เซี่ยงไฮ้คือมันถามว่ามันไม่ดีไหม มันก็ไม่ใช่ไม่ดีหรอก แต่ว่ามันก็เป็น ห้องพักที่ค่อนข้างเก่า แล้วก็อาหารหรืออะไรต่างๆ มันก็ไม่ได้ถูกปากเรา ซึ่ง เราก็ต้องทนไป เพราะว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ มันก็ เลือกไม่ได้ ขออะไรไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ติดไมค์นะคะ ลองไมค์นะคะ สามี ไปจัดการไมค์ให้ซื้อไมค์มานะคะหวังว่าทุกคนจะได้ยินชัดเจน ดีขึ้นไหม ดีขึ้นไหมไม่รู้นะคะ เอ่อ โอเค ก็คือโรงแรมเนาะ เราก็จะเลือกไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วแต่ว่าเราจะได้ยังไงนะคะ แล้วก็พอมาถึงที่หนานจิงปุ๊บเนี่ย โรงแรมที่อิงได้นะคะ ก็ มันคืนละสามร้อยนะคะ บวกกับข้าวอีกเก้าสิบ หยวนนะคะ ก็จะเป็นคืนละเก้า คืนละสามร้อยเก้าสิบหยวน ตีไปสักสี่ร้อยนะคะ ก็มันคืนละสองพันนะคะ เอ่อ ไวไม้นะคะ ไวไม้สามารถสั่งได้นะคะ สั่งได้เป็นพวกที่มี เอ่อ เขาเรียกว่ามีวันหมดอายุ เป็นห่อๆ เป็นซองๆ เป็นพวกขนมปัง หรือว่าเป็นกระป๋องกระป๋องเงี้ยค่ะ คือสั่งได้ แต่ถ้าเป็นข้าวเป็นจาน เป็น เป็น เป็นห่อโฟมมาเลยอะ ก็อันเนี้ยไม่ได้นะคะ ก็คือไม่ให้สั่งข้าว เพราะเขาจะมีข้าวให้อยู่แล้ว ให้สั่งพวกขนมขบเคี้ยวอะไรเงี้ยได้นะคะ เอ่ แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ถ้าเกิดว่าหมดแล้วก็สามารถสั่งซื้อมาได้นะคะทิชชู่สามารถขอเขาได้นะคะ คือบางโรงแรมขอทิชชู่ได้ บางโรงแรมต้องซื้อนะคะกักตัวในหนานจิงอีก สิบเอ็ด วันนะคะ ก็คือจะต้อง test โควิดอีกทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ test โควิดทุกๆ สองถึงสาม วันนะคะ เขาก็จะบอกเราก่อนหน้านี้เนาะพอเราไปถึงเนี่ยเขาจะมีเอ่อกลุ่มแชทนะคะ เป็นกลุ่ม WeChat นะคะ
จะให้อันนี้มานะคะ พอมาถึงห้องปุ๊บก็จะให้ คิว อาร์ code มาแล้วเราก็เข้าไปในกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น เลขห้องข้างหน้านะคะ แล้วก็ข้างหลังก็เป็นชื่อนามสกุลเรานะคะ พรุ่งนี้ก็จะตรวจโควิดอีกหนึ่งรอบ
放松放松。เท่เหรอ ซึ่งให้ทุกคนเนี่ยทุกวันต้องบอกอุณหภูมินะคะของตัวเองจะมีประหลอดวัดอุณหภูมิให้นะคะ เป็นช่วงเช้ากับช่วงบ่ายนะคะ ช่วงเช้าประมาณเก้าโมงนะคะ ช่วงบ่ายก็ประมาณแบบบ่ายโมงสองโมงเนี่ยนะคะ โอเค เรามาพูดถึงแบบการกักตัว พอมาถึงบ้านใช่ไหมคะ พอมาถึงบ้านปุ๊บเนี่ยอิงก็กักตัวเอ่อ อีกทั้งหมด สิบสี่ วัน เพราะเพราะว่าที่จีนนะคะ เพราะว่าที่หนานจิงนะคะ เขาจะให้กักตัวสิบ สิบสี่บวกสิบสี่ เพราะฉะนั้นทั้งหมดมันเป็น ยี่สิบแปด วันนะคะ แต่ว่าที่อื่นอย่างที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยก็จะกักเป็น สิบสี่บวกเจ็ด ก็จะเป็น ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ อีก เจ็ด วันก็คือไปกักตัวที่บ้าน แต่ของอิงก็คือ สิบสี่ วันก็คือกักตัวที่บ้านนะคะ แล้วก็การกักตัวที่บ้านนะคะ พอเราเสร็จจากที่โรงแรมปุ๊บเนี่ย เอ่อ วันสุดท้ายจากที่โรงแรมเนี่ย เขาก็จะมีคน มารับเรานะคะ เป็นรถตู้นะคะ แล้วก็ไปส่งที่เอ่อ หมู่บ้านของเรานะคะ ไปส่งที่คอนโดเรานะคะ แล้วก็จะพอเราไปถึงคอนคอนโดปุ๊บเนี่ย ทางคนของฝั่งทางเขตนั้นน่ะนะคะ เขตที่อยู่ก็คือลิ่วเหอนะคะ ก็จะมีคน เข้ามานะคะ แล้วก็ ให้เราเอ่อ add WeChat เข้าไปนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าโอเค การที่คุณอยู่ที่กักตัวที่บ้านเนี่ย คุณต้องทำอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ ก็คือมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไร วัดอุณหภูมิทุกวันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมีการตรวจโควิดนะคะ ทุกวันที่สอง วันที่เจ็ด แล้วก็วันที่สิบสี่นะคะ ก็สามครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ที่ยิงไปตรวจมาวันนี้เนาะเป็นเป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ ยิงไป ตรวจโควิดมา ซึ่ง ถ้าใครได้ตามข่าวนะคะ ของที่หนานจิงนะคะ คือตอนนี้มีคนติดโควิดนะคะ เริ่มติดจากที่สนามบินเนาะประมาณ เอ่อเจ็ดคนหรือไงสักอย่างยังจำไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็คือทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบเก้า คนนะคะ ที่ผลเป็นบวก แต่ว่าที่ยืนยันว่าติดเชื้อเนี่ยประมาณ สิบสาม คน เพราะฉะนั้น เออแล้วก็ที่เหลือเขาก็ยังตรวจอยู่นะคะ แต่ว่าอิงคิดว่าตัวเลขน่าจะเยอะกว่านี้แหละ แต่ว่าเขาแค่อาจจะยังไม่ได้รายงานออกมานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะทุกอย่างก็คือสนามบินก็ปิดนะคะ เอ่อ เป็นการเข้าออกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้ใครที่ถ้าจะออกไปมณฑลอื่นนะคะ จากหนานจิงนะคะ ก็จะต้องมีใบนะคะ ใบตรวจโควิดนะคะ สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนการเดินทางนะคะ ก่อนการออกเดินทางนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ อืม คนเนี่ยก็ไปตรวจโควิดของทุกจุดตรวจที่เขามีให้นะคะ ในจีน เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเร็วมากนะคะ คนที่หนานจิงเขามีกันประมาณ เก้า ล้านคน ก็ ตรวจกันไปแล้วแบบ เกือบหมดแล้วนะคะ จากวันนี้นะคะ จากที่ได้ยินมานะคะ เพราะตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะทำยอดนะคะ ทุกจุดตรวจเนี่ย วันหนึ่งต้องได้ประมาณ สอง สองสามหมื่นนะคะ ต่อวันนะคะ อันนี้คือที่ได้ยินมาเนาะ ก็เพราะฉะนั้นทุกคนก็คือให้ความร่วมมือมากเลยอะ ก็ ร้อนยังไงก็ยืนอยู่อย่างนั้น ก็คือยืนตากแดด แล้วก็แบบรอตรวจโควิดนะคะ จริงตอนแรกมันไม่ได้มีโควิดอะ แต่อิงมาปุ๊บก็มีเลย <laughs> ก็คือไม่ได้มีโควิดนะคะ ตอนแรก แต่พอมันเริ่มมีปุ๊บเนี่ย เอ่อ เขาก็ต้องจับตรวจให้ไวที่สุดอะ เพราะเขาก็ไม่อยากให้มันแบบ แพร่ระบาดไปไกลนะคะ เพราะฉะนั้นยิ่งเร็วยิ่งดี มันก็จะยิ่งรู้นะคะ ยิ่งกักตัวได้ แล้วก็วันสุดท้ายของการตรวจนะคะ คือปกติเวลาที่เราตรวจโควิดนะคะ ที่ สำหรับการกักตัวเนี่ยเราจะตรวจจมูกหนึ่งครั้งแล้วก็คอหนึ่งครั้งนะคะ แต่ว่าวันสุดท้ายเนี่ยเขาจะไม่ตรวจคอนะคะ เขาจะตรวจจมูกสองข้างแค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็ถ้าผลพวกนี้ออกมาเป็นปกติเป็น negative อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถออกจากบ้านได้แล้วนะคะ แล้วใครติดตามเพจของอิงนะคะ กับกับที่ YouTube อะเนาะก็จะเห็นนะคะ ว่าอิงเปลี่ยนเป็นเอ่อจาก Wifey หนานจิงนะคะ หรือว่าหนานจิงเราโผนี่อิงเปลี่ยนเป็นซ่างไห่ฟีเวอร์ เพราะว่าอิงเอ่อได้งานนะคะที่เซี่ยงไฮ้นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่งานบริษัทจีนเนาะ เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับพวก government ไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แต่ว่าอิงเคยทำงานที่บริษัทจีน แล้วก็ไปสัมภาษณ์เอ่องานที่บริษัทจีนเนี่ยค่อนข้างเยอะแหละ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ อิงจะทำเอ่อพวกวิธีการหางานนะคะ หาที่แอปไหน หายังไง แล้วก็ขั้นตอนการสัมภาษณ์ของที่จีนเป็นยังไงบ้าง การแต่งตัว เอ่อ แล้วก็การทำ work permit ต่างๆนะคะ อิงก็จะมาแชร์ให้ฟังเนาะ เป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ อิงก็จะย้ายไปที่เซี่ยงไฮ้นะคะ เพราะฉะนั้นทางเพจหรือว่าใน YouTube ก็แน่นอนนะคะ จะมีเรื่องราวของเซี่ยงไฮ้ด้วย แล้วก็หนานจิงด้วยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าก็คงกลับมาบ้านบ่อยๆ เพราะว่านั่งรถไฟเร็วกลับมาที่หนานจิงเนี่ยมันประมาณแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ ชั่วโมงเดียว ใครนะคะสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับหนานจิงนะคะ หรือว่าเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็สามารถติดตามเพจที่อยู่ใน description ข้างล่างอิงได้นะคะ ข่าวสารสำคัญสำคัญต่างๆนะคะ ที่เห็นว่ามันแบบเออน่าสนใจนะคะ อิงก็จะลงไว้ในเพจนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปกดติดตามได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
Went out of sight.